เราเอาหมูสับลงแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาหมูยอที่เราหั่นลงไปนะคะ พอมันสุกสักนิดนึง เราจะเอาน้ำตาลปี๊บลงไป น้ำปลาร้า เขาบอกว่าน้ำปลาร้าเยอะๆค่ะ เราเทลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูก่อน เอามือเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ดูเลยค่ะ ดูเลยค่ะ
ว้าว
น่ากินมากเลย ทำการตักใส่จานแล้วนะคะ เยอะค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ปลาหมึกกระเด็น อ่ะ โอเค ตักจานหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ ยำปลาหมึกรวมมิตรของเราค่ะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ